สวัสดีค่ะ พบกับอาจิและช่องอาจิ New Car Family ค่ะ วันนี้อาจิพาทุกท่านมาอยู่กันที่โชว์รูม เอ็ม จี พระนคร สาขาวงแหวนกาญจนาภิเษกค่ะ และพาทุกท่านค่ะ มารับชมกับตัว MG Extender GC Grand เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดา หก จังหวะค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เรามารับชมตัวรถกันเลยค่ะ มิติตัวถังของรถค่ะ ความยาวของรถอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยหกสิบห้า มิลลิเมตรค่ะ ความกว้างของรถค่ะ หนึ่งพันเก้าร้อย มิลลิเมตร ความสูงของรถค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรค่ะ เรามาเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถกันเลยค่ะ ด้านหน้าตัวรถในตัว MG Extender คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับตัวโลโก้ของ เอ็ม จี ที่เป็นโครเมียมตรงกลางขนาดใหญ่ พื้นหลังสีดำเงาค่ะ กับกระจังด้านหน้าค่ะ ตัวนี้ค่ะ ที่เป็นกระจังด้านหน้าแบบโครเมียมเป็นชั้นค่ะ ตัวครอบด้านหน้าก็จะเป็นแบบโครเมียมขนาดใหญ่ ตรงกลางยังเป็นโครเมียมที่เป็นชั้นไต่ระดับถึง สาม ระดับเลยค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เขายังมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ตัวด้านบนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว หรือไฟ Daytime Running Light ที่เป็นแบบ Full แอล อี ดี ค่ะ ด้านล่างตรงนี้ค่ะ มาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์เลนแบบ แอล อี ดี ค่ะ จะอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ นี่ มาในฝั่งของทางฝั่งของล้อกันบ้างดีกว่าค่ะ ล้อค่ะ นี่ ในส่วนของยาง ของเป็นมิชลินค่ะ นี่ตัวนี้ค่ะ อ๋อ ตัวนี้จะเป็นของ Bridgestone ค่ะ ซีรีส์ยางของเขาค่ะ จะอยู่ที่ สองห้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ค่ะ จะเป็นล้ออลลอยสีทูโทนขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมช่องระบายความร้อน มาพร้อมกับช่วงล่างด้านหน้าค่ะ ที่เป็นอิสระปีกนกคู่ค่ะ ด้านข้างเขามาพร้อมกับตัวฟอนต์ระบบปฏิบัติการอัจฉริยะของเขาเลยค่ะ จะเป็นตัว iSmart ค่ะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่ค่ะ ด้านบนจะเป็นโครเมียม ตรงกลางมาพร้อมกับไฟเลี้ยว ด้านล่างจะเป็นสีดำด้านค่ะ ตัวด้ามจับเปิดประตูค่ะ ตรงนี้จะเป็นแบบโครเมียมเต็มๆเลย พร้อมกับตัวปุ่มกุญแจอัจฉริยะค่ะ ด้านล่างค่ะ ยังมาพร้อมกับบันไดด้านข้างที่เป็นสีดำเต็มแผ่นทั้งหมดเลยค่ะ ยาวๆแบบนี้เลยเพื่อให้เราก้าวเข้าไปภายในห้องผู้โดยสารได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัว Giant Cab ค่ะ จะมีในส่วนของแคปของผู้โดยสารแถวที่สองมาด้วยค่ะ มาในส่วนของด้านหลังกันบ้างค่ะ ในส่วนของด้านหลังตรงนี้ค่ะ จะให้ดูถังน้ำมันเชื้อเพลิงกันค่ะ ที่รองรับในตัว MG Extender คันนี้ค่ะ จะรองรับน้ำมันที่เป็นดีเซลค่ะ แล้วก็ความจุถังน้ำมันอยู่ที่ เจ็ดสิบสาม ลิตรค่ะ ลงมาที่ล้อด้านหลังกันค่ะ ในส่วนของยางจะเป็นยางของ Bridgestone ค่ะ ซีรีส์ยางข้างหลังจะเป็น สองห้าห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ด้านหลังจะเป็นดิสเบรกค่ะ มาพร้อมกับช่วงล่างด้านหลังค่ะ ที่เป็นแหนบแผ่นซ้อนค่ะ มาดูในส่วนของท้ายรถกันบ้างค่ะ ในด้านท้ายกระบะตรงนี้ค่ะ นี่เขาจะยังมาพร้อมกับตัวตกแต่งด้านหลังที่เป็นตัวครอบสีดำค่ะ ตัดเส้นสีแดงเพื่อให้เข้ากับไฟท้ายนั่นเองค่ะ ส่วนของไฟท้ายก็จะเป็นแบบระบบ แอล อี ดี ค่ะ นี่จะเป็นเส้นสีแดงเห็นไหมเอ่ยว่ารับกับตัวเส้นตัดที่เป็นสีแดงกับกระบะมากๆเลยค่ะ อ่ะ มาดูทางฝั่งด้านนี้กันค่ะ ในตัวด้านหลังกระบะตรงนี้ค่ะ จะมาพร้อมกับฟอนต์ตัว Extender ค่ะ ที่เป็นตัวกรอบตัวเส้นตัดข้างๆที่เป็นโครเมียม ด้านในจะเป็นสีดำเงาค่ะ โลโก้ เอ็ม จี ด้านหลังขนาดใหญ่พร้อมตัวกล้องช่วยถอยจอดค่ะ ตัวจับเปิดกระบะท้ายตัวนี้จะเป็นแบบโครเมียมค่ะ ด้านหลังยังมาพร้อมกับไฟกรอบส่องกรอบป้ายทะเบียน เซ็นเซอร์ด้านหลังค่ะ สองจุดค่ะ เดี๋ยวอาจีจะพาทุกท่านไปรับชมภายในห้องผู้โดยสารกันค่ะ มาดูในส่วนของ Giant Cab กันค่ะ นี่นี่ค่ะ ในส่วนของ Giant Cab คันนี้ค่ะ เราก็จะเปิดเข้ามาแบบนี้ นี่ค่ะ ในส่วนตรงนี้ค่ะ เราสามารถไม่ว่าจะเพิ่มเบาะเพื่อให้ผู้โดยสารเพิ่มผู้โดยสารด้านหลังได้ค่ะ หรือจะสามารถบรรทุกของด้านหลังได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก้าวเข้ามาแบบนี้ได้เลย นี่ค่ะ เข้ามานั่งได้แบบนี้เลยค่ะ จะบอกว่าภายในนั่งได้กว้างขวาง อาจีให้นั่งตรงนี้เลยดีกว่า เล็กรูมกว้างขวาง เฮดรูมไม่ติดไม่ชนค่ะ ตัวที่อาจีนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ เราสามารถเปิดขึ้นมาเพื่อเก็บของจากทางด้านล่างได้เลยค่ะ ในส่วนของช่องตรงกลางค่ะ ของด้านหลังเขายังมาพร้อมกับ power outlet charge ให้อีกหนึ่งจุดค่ะ มาทางฝั่งของผู้โดยสารด้านหน้ากันค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ตัวเปิดค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบโครเมียม ตัวตัดภายในค่ะ จะเป็นสีดำเงา ตัดขอบเส้นสีเทา ด้านล่างตรงนี้ค่ะ ที่เป็นที่เท้าแขน เป็นหนังสีน้ำตาลค่ะ ตรงนี้สามารถนั่งวางแขนในระยะทางไกลๆได้สบายมากๆเลย ลงมาด้านล่างค่ะ ก็จะมาพร้อมกับช่องวางขวดน้ำและช่องวางของขนาดใหญ่ค่ะ ไปทางฝั่งของคนขับกันค่ะ ไปทางฝั่งของคนขับกันค่ะ ทางฝั่งด้านนี้ค่ะ อาจีจะให้ดูทางฝั่งของตัว Giant Cab กันก่อน ทางฝั่งของ Giant Cab ตรงนี้ค่ะ เราสามารถเปิดประตูมาแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก้าวเข้าไปภายในห้องผู้โดยสารหรือจะใช้เป็นในส่วนของพื้นที่วางของได้ค่ะ ก็ก้าวเข้ามาภายในตรงนี้ค่ะ นั่งไปแบบนี้ได้เลย เลกรูมกว้างขวาง เฮดรูมไม่ติดไม่ชนค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ power outlet charge ค่ะ ด้านหลังหนึ่งจุด ตรงที่อาจินั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ เราสามารถเปิดตัวนี้ขึ้นมาเพื่อวางของเก็บของด้านล่างได้เลยค่ะ ลงมาแบบนี้ได้เลยค่ะ มาทางฝั่งของประตูด้านข้างฝั่งนี้ค่ะ ที่เป็นในส่วนของแคปก็จะมาพร้อมกับนี่ตัวเปิดที่ตรงกับสรีระของเราค่ะ ตัวจับเปิดปิดช่องวางของด้านล่างค่ะ มาทางฝั่งของคนขับกันค่ะ ทางฝั่งของคนขับด้านนี้ค่ะ ตัวเปิดค่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบโครเมียม พร้อมแผงตกแต่งประตูที่เป็นสีดำเงาค่ะ ตรงนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวปรับกระจกพับกระจกค่ะ มีเส้นตัดโครเมียมมาด้วย ด้านล่างค่ะ ตัวก็จะมาพร้อมกับปุ่มฟังก์ชัน การใช้กระจกนั่นเองค่ะ นี่สองฝั่งแบบนี้เป็นกระจกไฟฟ้า แล้วก็จะมีปุ่ม unlock แล้วก็ปลดล็อกค่ะ ด้านล่าง ตรงนี้ยังมีปุ่มฟังก์ชันของตัวเปิดฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ ช่องวางขวดน้ำหนึ่งจุด ช่องวางของด้านข้างค่ะ เดี๋ยวเราก้าวเข้าไปภายในห้องผู้โดยสารกันค่ะ ทางฝั่งของคนขับตรงนี้ค่ะ เบาะทางฝั่งของผู้โดยสาร ทางฝั่งคนขับตรงนี้เราสามารถปรับเลื่อน หรือไปข้างหลังได้สุดแบบนี้เลย แล้วก็ปรับเอนค่ะ ตัวเบาะค่ะ จะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาล ด้านข้างจะเป็นลวดลายเหมือนขับตัวแคปล่าค่ะ ทางด้านนี้ พวงมาลัยค่ะ จะเป็นพวงมาลัยหนังสีดำตะเข็บด้ายสีดำ ทิศทางการปรับพวงมาลัยค่ะ ตัวนี้สามารถดันลง ดันขึ้น ปรับได้สองทิศทางค่ะ ก็ดันขึ้นล็อกแบบนี้ได้เลย มากันที่ปุ่มฟังก์ชันด้านข้างค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับช่องวางแก้วน้ำ วางขวดน้ำด้านข้าง มีแบบนี้ทั้งฝั่งของผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับค่ะ ตัวปรับแสงลดแสงของมาตรวัด ปรับระดับไฟหน้ารถ ปุ่มพุชสตาร์ท ช่องวางธนบัตรวางเหรียญ ไม่ว่าจะเป็นบัตรทางด่วนหรือบัตรจอดรถค่ะ ด้านล่างก็จะมีตัวที่ดึงฝากระโปรงเครื่องยนต์ด้านหน้าค่ะ อาจีจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมภายในห้องผู้โดยสารกันค่ะ ตอนนี้ค่ะ อาจีอยู่ภายในตัวรถของ MG Extender ค่ะ เรามารับชมภายในกันค่ะ มาค่ะ ก็จะดูตัวภายในกันค่ะ ในส่วนของภายในตรงนี้ค่ะ ก็จะมาพร้อมกับตัวมาตรวัดค่ะ นี่ค่ะ เป็นตัวมาตรวัดแบบนี้เลย ตัวที่เห็นเป็นจุดเด่นในตัวมาตรวัดค่ะ จะเป็นเส้นขอบที่เป็นทรงกลมแบบนี้ค่ะ ที่เป็นตัวตัดเส้นเป็นแบบโครเมียม ด้านซ้ายและด้านขวาเลย เมื่อกี้อาจิ ปิดตรงนี้ไปเนาะนี่เห็นไหมเอ่ยเราก็จะมองไม่เห็นตัวที่เป็นเส้นสีแดงขึ้นมา จะเห็นแต่ส่วนของรูปทรงที่เป็นเข็ม พอเราเปิดค่ะ หรือทำการสตาร์ทรถค่ะก็จะเป็นในส่วนของที่เป็นการบอกรอบวัดหรือการขับขี่ต่างๆค่ะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นแสเป็นแสงไฟขึ้นมาแบบนี้เลยจิว่าแบบนี้สวยมากๆเลยค่ะ แล้วทำให้ดูไม่รกด้วย ตัวช่องตรงกลางมาพร้อมกับตัวจอบอกข้อมูลการขับขี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Type A Type B ค่ะ พวงมาลัยค่ะ จะมาพร้อมกับพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันค่ะ ทางฝั่งด้านขวาจะมาพร้อมกับตัวเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายก็จะมีระบบสั่งการด้วยเสียง เป็นปุ่มระบบต่างๆ ด้านขวาจะเป็นไฟส่องสว่างและก็ไฟเลี้ยวค่ะ ทางฝั่งด้านซ้ายค่ะ จะเป็นการปัดน้ำฝนค่ะ เรามาดูตรงกลางกันบ้างค่ะ ตรงกลางด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ด้านบนมีช่องวางของ ตัวนี้ก็กว้างขวาง วางของได้จุของได้เยอะ สัญญาณไฟฉุกเฉิน ช่องปรับอากาศ ตัวหน้าจอทัชสกรีนค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ สามารถกดทัชสกรีน เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เลือกการฟังของเราได้เลย ก็จะมี Home มี เน มีการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน Entertainment การฟังเพลงของเราค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาของเมนูค่ะ มีโทรศัพท์รถ บลูทูธ การตั้งค่าโฟลเดอร์กล่องจดหมายค่ะ หรือเราสามารถใช้กับปุ่มฟังก์ชันด้านนี้ได้เลย เราสามารถเปิดเลื่อนดูแบบนี้ได้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะสามารถเข้ามาดูในการระบบการตั้งค่าพื้นที่การจับเก็บต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าภาษาตั้งค่าหน้าจอแสดงผลค่ะ กดปุ่มคาปุ่มเดียวก็จะเจอกับเมนูต่างๆ ตรงนี้ได้เลยค่ะ ลงมาด้านล่างค่ะกับระบบแอร์ค่ะ เป็นระบบแอร์อัตโนมัติค่ะ สามารถปรับอุณหภูมิตามความต้องการของเราได้เลย มีโหมด มีตัวปรับความแรงพัดลมลดระดับค่ะ ฝั่งด้านซ้ายมาพร้อมกับโหมดการขับขี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Mode Power Mode ค่ะ ทางฝั่งด้านขวาก็จะเป็นปุ่มปิดการลื่นไถลของรถ ตัวช่วยลงทางลาดชันค่ะ ลงมาด้านล่างตัวที่มีตัวตัดเส้นโครเมียมกับตัวฝาที่เป็นสีดำเงาค่ะ ตรงนี้เราสามารถเปิดขึ้นมาใส่ของ Power Outlet Charge ปิดไปแบบนี้ได้เลย ด้านล่างที่อาจิวางกุญแจอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี สองจุด สามารถวางสมาร์ทโฟนตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของกุญแจ เกียร์จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก จังหวะค่ะ เบรกมือ ช่องวางขวดน้ำสองจุด ที่เท้าแขนค่ะจะเป็นหนังสีน้ำตาล ตะเข็บด้ายสีน้ำตาลค่ะ ช่องวางของมีเป็นแบบช่องเล็กด้านบน แล้วก็ช่องเก็บของด้านล่างค่ะ เบาะฝั่งผู้โดยสารด้านนี้ค่ะ หัวหมอนจะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ ส่วนด้านล่างตรงนี้จะเป็นในส่วนของหนังสีน้ำตาล ด้านข้างก็จะมีในส่วนของที่เป็นเหมือนลายแคปล่าค่ะ ก็จะมีด้านนี้ตรงกลางมาด้วย เป็นเบาะนั่งขนาดใหญ่ นั่งนุ่มสบายตลอดระยะทางแน่นอนค่ะ ในนี้เขายังมาพร้อมค่ะกับระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ค่ะ ถุงลมนิรภัยคู่หน้าค่ะ ระบบควบคุมการทรงตัว ระบบป้องกันการลื่นไถลของรถ ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชันและลงทางลาดชันค่ะ แล้วก็มีระบบ iSmart ของ เอ็ม จี ค่ะ อาจิจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ อาจิจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์และขุมพลังในตัว MG Extender คันนี้ค่ะ มากันค่ะ ตัวในส่วนของเครื่องยนต์ค่ะ ด้านนี้เปิดขึ้นมาแบบนี้ได้เลย มีตัวโช้คช่วยค้ำค่ะ แล้วก็หน้าตาของเครื่องยนต์ที่เป็นฝาครอบ มีสีดำแล้วก็ตัวตัดข้างในที่เป็นสีเทาพร้อมกับลวดลายค่ะ ที ซี ดี ไอ MG Extender คันนี้ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์และขุมพลังค่ะ ที่เป็นในส่วนของเครื่องยนต์ดีเซลรหัส ดี สองศูนย์ สี่สูบ ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์ว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ซีซี พ่วงเทอร์โบ กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก แปดสิบสามจุดศูนย์ คูณ เก้าสิบสองจุดศูนย์ มิลลิเมตรค่ะ อัตราส่วนกำลังอัด สิบห้าจุดเก้า ต่อ หนึ่ง กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้าที่ สี่พัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ ถึง สองพันสี่ร้อย รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ หรือเกียร์อัตโนมัติ หก จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหลังหรือขับเคลื่อน สี่ ล้อค่ะ ในส่วนของตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ ขับเคลื่อนล้อหลังค่ะ ปิดได้แบบนี้เลย ท่านผู้ชมท่านใดค่ะที่สนใจในตัว MG Extender ซี จี Grand เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดา หก สปีดคันนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ และในส่วนคันนี้ที่อาจิได้ทำการโปรโมทคันนี้ค่ะ จะเป็นในส่วนของตัว Giant Cab นั่นเองค่ะ สามารถเข้ามารับชมรถตัวจริงและทำการทดลองขับกับทางโชว์รูม เอ็ม จี พระนครสาขาวงแหวนกาญจนาภิเษกได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทางโชว์รูม เอ็ม จี พระนคร สาขาวงแหวนกาญจนาภิเษกที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้มาทำการโปรโมทในตัว MG Extender คันนี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ พบกับอาจิใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ